ดีหนึ่งอ่ะ
ซุปเปอร์ปอปีแปลงดี
เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย
พอบีตกไตเลยค่ะ
แต่เมื่อกันหาอะไรผมครับ ผมบอกคนไทยนะ
เจ้าเอิ้นเขียน
หน้าบัดเดียววันนี้ฟังต่อบ่โตนาตีนำเกไซและไหลหลอ แสงฮักน้องจะใค่ติดต่อนำลิ้นแก้วและเอาไว้ลุงตาสะโห กันว่าหันโพเปิ้นมาไกลและอีนางไข่ลอง นางไข่บ่เอาอ้ายสีตองและคัดลูกแผวขา คันว่าตาไผบ่หันเฮาก้อยลักกอดกันในน้ำ กะบ่าสื่อเตียวอ้ายเป็ดสามีปีอย่าไปเกตผิดใจ หน้าบัดเดียววันนี้ คันว่าปีไปปบไผถาม ก้อยว่าโตแห่งใจเต้านำ เมแห่งอ้ายถามเข้ม ปีก้อยว่าปิ้นไงควายสี ตุก็สักเสดีดี สื่อโคเลงบ่ตันขัน คันว่าเมจานหูปีอ้าย ปีก้อยก้าวขอกำลายและเถิกทักเสียงแฮง ก้อยกานั้นคำปีอย่าไผว่ากองแสงหล่าลงยองและเต็กกอด นางก็โกขอดกำนี้ขอดเว้นไปหนา แม่นเมื่อหลาเบาหูนี่โกเมปีและเอาค้อนต่อยโห เดี๋ยวเฮาสองโตและมาปบจบยาและหันหน้า ย้อนเปื้อกึดถึงศรัทธาเจ้าปี้น้องและตังฝ่ายบ้านใจ แม่นเมื่อเปิ้นมีเวกกับกัน สร้างโฮงคำและหลังใหม่ ศาลาใหญ่อ้ายเฮ็ดแล้วเม่นเวกเปกัน จะดีหาวันกินและตานเข้ามาตึงและจูจอด
ถึงเปิด
หน้าบัดเดียววันนี้ แม่นเมื่อเดือน 6 ได้ออกแล้ว และแค้นจึงเนมลุง นับถึงเข้ามาตึง 13 ค่ำ พับแม่นมื้อวันแก้วว่าจักได้อุ่นจึง ว่าจักขับกลางคืนและปอแลงถึงแจ้ง อย่าเมื่อตกบ่แสนบุญมาเจ้าปอเลี้ยงสถิใหญ่บ้านใจ เปิ้นก็แปงจิตใจไปหาน้องลงยองและแสงฮัก คำลักหลาปิ้นน้องและปอวายเมืองไทย นางก็อาการเลอเสียใจ ขึ้นดีมาขับสื่อฮือแลใด สมาใหม่ใจเตบ่จะเฮ็ดอย่างใด เดี๋ยวนางก็ใส่ตีนเข้าบ้านใจ แลมาแผวลอด หน้าบาดเดียววันนี้นางก็คือจอดพร้อมสู่เจ้าและไปปอตั้งสองนางก็กกกะตกขี้มองขึ้นบ่จาลาหมู่จุมนี่สู่เจ้า วันนี้เขาลอดแล้วและแท้จริงเตียวมา เจดีโจเอาจันดาหน่อยแดงคำและจางปีโจกันมาลอดนี่เสียแล้วตึงปีนางคำตึงอาตาดำก่อนขึ้นว่าเกี่ยวเล่าวอนและจางปีเขาก็โจกันอย่างเศร้าหนีเลื่อนลักเกี่ยวปอเลงปอแสนนุ่มบุญมาจึงอันเมจันดาเกี่ยวเท่าแสงปินกูเปิ้นอยู่ไว้ตีนี่ที่คงเขตบ้านใจ สุขเสินใจแลได้อยู่เศร้าเฮ็ดสร้างจึงอันลูกลักเกี่ยวงามจางและปิ้นกูกับตามเดี๋ยวนี้เสียงห่างนางกุนกลางและโจขึ้นเลินมาแลมายังเว นาบาดเดียววันนี้มีเตพร้อมสู้เจ้ามาตานเขาจ้างลองนำอุ่นกัดยินมีตึงสู้ลิ้นโตนำเบไลเหล่าแขนเจอดีเสียงหักหนากินแล้วและสวยลาบต่างกินใครหือกัดแลยินนี่ก้อยได้ปันใจโจกลาบและก้อยปันป้อนตบบ่แสนบุญมาเกี่ยวจัดเจอปอเล่งใหญ่เงินซองจึงอันเมเท้าแสงถึงหมู่จุ่มลูกเต่าแต่มาตานหมูเขาจ้างลองถึงมุนมังปินดีคือได้ปิ้นเสียทีสะเทและต่อลึงถึงเถาเงินคำเจ้ามีแล้วก็หือไหลหลังขึ้นดีการอันตกแตนขี้นี่อย่ามีมาไก่คือได้สุขอยู่ไว้ตีนี่แล้วคงเขตบ้านใจ นัก12ข้อปลายหนานี่ขออย่ามาไกลปะแสนุ่มบุญมาปีเอ้ยอันว่า12ข้อปลายหลังนี่อย่ามีมาไก่คือได้ไปไกลพร้อมสู้เจ้าเลื่อนลักเกี่ยวเมเนอขึ้นและจึงเมเท่าแสงจึงอันลูกลักยอดขาวแดงและหมอจุ่มล้านแก้วออกจากนี่ไปแล้วคือสุมักดังใจ หน้าบาดเดียววันนี้เสียงอ่างน้องหมอกาจัดเลไข ขึ้นมาได้ปันใจโจกลาบคือมีเตจาเจ้าพาเปและขาเศึกสะทูคือมีนาบุญจักป่าปูและเดิมเลื่อนจอยกันหัดปอแสนบุญมาเจ้าตกนำนี่ขอปอยาไหล หันเมเท่าขึ้นว่าเมเท่าแสงตกไฟนี่อย่าลามมาใหม่คือได้สุขอยู่ไว้ที่นี่มุนมังปินดีข่อยก็ที่เอาตุนโตขึ้นเลื่อนมายังเว มีเตได้ขับร้องและปันลามป้อนดี ปึ้นหนึ่งเฮาตังสองก้อยที่เอาตุนแลโตเข้าอารามและไปอุ่น ปิ้นหุ่นไว้ตี้หั้นศรัทธาใหญ่ตังมวล ตึงอันศรัทธาหลวงที่อยู่เฝ้า ปึ้นที่อยู่เศร้ากองผา ปึ้นหนึ่งหลายอีหักน้อง ตึงปีหนานคำ เฮาก้อยไปแอบกั๋นและอุ่นจึงเลกลอง เดียวได้มาขับอุ่นต้องตี้นี่ ตี้เฮาได้ยังเวเอาใจ๋ ออกจากเมื่อแล้วหื้ออยู่สามีอาใจ๋ เอียก็ยังเมียเลว
ได้ขี้ไก่ปีอันนี้นะ